สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Felicity Love Tarot นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคลิป pickacard กันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับ topic น่ารักน่ารักของเราค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เฟย์ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนค่ะ ที่ให้การสนับสนุนช่องของเฟย์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะ หวังว่าจะดูกันไปเรื่อยๆ อยู่เป็นเพื่อนกันไปนานๆเลยนะคะสำหรับ topic ของเราในวันนี้ค่ะ ก็คืออะไรคือความเจ๋งในตัวคุณนะคะ อะไรคือความเจ๋งในตัวคุณ เดี๋ยวเราให้ไพ่บอกกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เฟย์มีการให้เลือกสามใบนะคะ อันนี้การ์ดใบที่หนึ่งค่ะ การ์ดใบที่สองค่ะ แล้วก็การ์ดใบที่สามค่ะ เลือกการ์ดใบที่คุณชอบได้เลยนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วค่ะ เฟย์ทำ time stamp ไว้ให้นะคะในช่อง description box แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือในช่องคอมเมนต์ด้านล่างค่ะ เลือกเวลาของการ์ดใบที่คุณชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะสำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่หนึ่งนะคะ ก็คือการ์ดใบนี้นะ คุณนะคะ ตอนนี้เหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าคุณชอบตัวเองนะคะ เวลาที่คุณอยู่ที่บ้านนะคะ คุณอยู่กับครอบครัวนะคะ คุณชอบเวลาที่คุณ ได้มีความรู้สึกว่าได้อยู่ใกล้ๆนะคะ คนที่คุณเคย คนที่คุณไว้วางใจนะคะ คนที่คุณรู้สึกผ่อนคลายได้ทุกครั้งเลยนะคะ คำว่า family นะคะ สามารถที่จะเป็นใครก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าเขาอะค่ะ คือคนที่คุณรู้สึกไว้วางใจอบอุ่นใจ เรียกได้ว่าเขาอะค่ะ คือบ้านของคุณนะคะ ไม่ว่าจะหมายถึงคนในครอบครัวคนจริงๆ ที่คนที่อยู่ที่บ้านเดียวกันกับคุณนะคะ หรือว่าคนที่คุณรู้สึกได้นะคะว่าเขาเนี่ยค่ะ ก็เป็นเหมือนบ้านของคุณ เป็นเหมือนครอบครัวของคุณนะคะ คุณรู้สึกดีมากๆเลยเวลาที่คุณอยู่กับเขานะคะ เวลาที่คุณได้ดูแลคนอื่นนะคะ ดูแลคนที่คุณรัก หรือว่าเวลาที่คุณนะคะ เป็นตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ที่โดนใครคนนั้นนะคะ คนคนนั้นได้โอบกอดนะคะ ได้ถ่ายทอดพลังงานที่อบอุ่นซึ่งกันและกันนะคะ คุณรู้สึกว่าความรู้สึกเนี้ยมันดีจังเลยนะคะ ความรู้สึกที่รู้สึกว่า มีใครสักคนนะคะ หรือหลายคนเป็นเสมือนบ้านของคุณนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่สำรับนี้ของเฟยนะ จะบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับความเจ๋งของคุณนะคะ ความเจ๋งในที่นี้คืออะไรที่มันคูลๆอะค่ะ อะไรที่มันแบบว่า อ่า ดูแล้วแบบ มันดีอะนะคะ มันดีอะ ซึ่งแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ความเจ๋งเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรนะคะ คือความเจ๋งของคุณ เป็นสิ่งที่คุณชอบนะคะ ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นสิ่งที่คนอื่นเขาชอบนะ หมายถึงว่ามันเป็นสิ่งที่คุณชอบอะค่ะ พลังงานตัวคุณมองคุณแล้วตัวแล้วตัวคุณเองก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันเจ๋งอะ เราเจ๋งอะ อย่างเงี้ยนะคะ เป็นอารมณ์ของคนที่แบบว่าชอบตัวเองอะนะคะ ถ้าเราชอบตัวเราเองแล้วเราก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ คนอื่นจะชอบเราหรือไม่เนี่ย เราไม่แคร์เลยนะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความเจ๋งของคุณคืออะไร ความเจ๋งของคุณนะคะ ความคูลของคุณก็คือ คุณนะคะ แบบไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ คุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ แล้วคุณนะคะก็ไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะต้องง้ออะไรใครมากมายในชีวิตคุณมากนักอะค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่าใครก็ตามอะเขาจะหมางเมินหรือว่าเขาจะอิกนอคุณนะคะ ทำเป็นไม่สนใจคุณด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่ คุณก็รู้สึกว่า อืม หาได้แคร์ไม่อะค่ะ เพราะว่าคุณน่ะเชื่อมั่นนะคะว่าสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณตัดสินใจนะคะ มันอยู่บนพื้นฐานของความดีความงาม อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง แล้วก็ความถูกต้อง คุณเชื่อไหมคะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ เอ่อ คนอื่นน่ะเขาอาจจะมองคุณแล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดู ดูหยิ่งๆนะคะ ดูไม่เอาใคร ดูแบบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะค่ะ เหมือนเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอะไรแบบนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วอะตัวคุณเองอะก็รู้สึกว่าจะมองคุณแบบนั้นก็ไม่ได้เป็นไรเลยนะคะ เพราะว่าคุณรู้จักตัวเองดี คุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ การที่มีมากคนมากความวุ่นวาย คุณก็ คุณก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ชอบบรรยากาศแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองอะ เอาจริงๆคุณเป็นคนที่มีความเก่งนะคะ มีความรอบด้านนะ คุณมีความรู้ความสามารถทักษะอะไรที่แบบว่ามากมากพอตัวค่ะ คุณรู้ว่าคุณสามารถทำอะไรด้วยตัวคุณเองได้ แล้ว แล้วมันก็อาจจะดูคล่องตัวมากกว่าด้วยนะคะ ถ้าคุณน่ะทำด้วยตัวของคุณเองคนเดียวนะคะ คุณไม่ค่อยอยากที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น หรือไม่ค่อยอยากที่จะเป็น อ่า เป็นหนี้บุญคุณใคร อันนี้ก็ก็อาจจะใช้คำนี้ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าอย่างที่เฟย์พูดไปเนาะ มากคนมากความอะค่ะ หลายเรื่องหลายราว มันรังแต่จะทำให้ปวดสมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็เลยชอบที่จะทำอะไรคนเดียวนะคะ เอ่อ อยู่คนเดียวก็สบายตัวดี แล้วก็ อืม คุณเชื่อนะคะว่าถ้าเกิดเราอะค่ะ หมายถึงตัวคุณนะคะ คิดดีทำดีนะคะ ทำถูกต้องอยู่ในศีลธรรม อยู่ในกฎ อ่า อยู่ภายใต้กฎหมายนะคะ หรือว่ามี อ่า วิธีคิด มีจิตใจที่ดีงามแล้ว แล้วก็ไม่ว่านานแค่ไหนอะค่ะ ยังไงก็ตามอะ มันก็ประสบความสำเร็จอะค่ะ ถ้าคุณทำงานอยู่ คุณก็ไม่ได้มีความคิดว่าคุณจะต้องรวยทางลัดด้วยการฉ้อโกง การเอาเปรียบคนอื่น หรือว่าการที่จะ เอ่อ ล้ำหน้าคนอื่นไปด้วยการที่ต้องทำร้ายคนอื่น หรือว่ากดคนอื่นให้ลงต่ำเพื่อที่จะชูตัวเองให้ขึ้นไปสู่ความสำเร็จอะค่ะ คุณเชื่อว่าคุณรอได้นะ ความสำเร็จรอคุณได้นะคะ ตราบใดที่คุณน่ะยังยึดมั่นในความถูกต้องความดีงาม ยึดในหลักกฎหมายอะค่ะ ยังไงยังไงวันหนึ่งคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่คุณนะคะ อ่า เป็นนะคะ คุณเป็นตัวของตัวเองอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ถึงแม้ว่า ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคนะคะ เจอกลลวง เอ่อ หลุมพราง เล่ห์ลวงหลอกจากใครหลายๆคน หรือแม้ว่าจะเป็นการเจออุปสรรคชีวิตนะคะ เจอการที่คนอื่นทำให้ต้องเสียใจ ใส่ร้ายป้ายสีนะคะ หรือว่าเจอความผิดหวังกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ตามอ่ะ คุณไม่ท้อเลยนะคะ คุณสามารถที่จะก้าวไปด้วยตัวของคุณเองได้ คุณสามารถที่จะ อืม พักใจแล้วไปต่อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นพลังงานที่แบบ อืม มันคูลนะคะ แล้วคุณนะคะ เป็นคนที่แบบ สามารถจัดการความรู้สึกแย่ๆได้ค่อนข้างเร็วอะนะคะ อ่า The Magician ขึ้น คุณ อ่า ปรับความรู้สึกตัวเองอะค่ะ อาจจะเฟลบ้าง ประมาณนึง อ่ะ อนุญาตตัวเองให้เฟลประมาณสักแบบครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเกินครึ่งวันแล้วคุณก็จะแบบ เฮ้ย นานไปแล้วนะ คุณก็จะหาวิธีจัดการตัวเองได้ค่ะ แล้วมันคือคูลมากนะคะ คุณเจ๋งมากๆ เพราะว่าหลังจากนั้นคุณจัดการตัวเองได้ แล้วคุณก็ อ่า เชิดหน้าไปต่อนะคะ ชินอัพนะคะ แล้วก็เดินต่อไปได้เลยนะ แล้วก็สุดท้ายแล้วอะค่ะ ยังไงก็ตามความสำเร็จอะค่ะ ก็รออยู่ รออยู่ข้างหน้านะคะ คุณไม่รีบ คุณรอได้ แล้วคุณก็ไปได้ ไปด้วยตัวคนเดียว ไปได้ด้วยตัวเอง และความถูกต้อง ความดีงามที่ support คุณอยู่นะคะ ทำให้คุณน่ะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ เจ๋งมากนะคะ สำหรับท่านที่เลือกการไปที่หนึ่งค่ะ สำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่สองนะคะ ก็คือการ์ดใบนี้นะ ตัวคุณนะคะ ตอนนี้คุณมีพลังงานของการที่พยายามที่จะสร้าง balance นะคะ ให้กับ ความรู้สึกนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกภายในของคุณนะคะ ช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะมีเรื่องนะคะ ที่มันค่อนข้างที่จะรบกวนจิตใจวุ่นวายใจนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณอยากที่จะโฟกัสนะคะ อยากที่จะไม่ปล่อยให้ตัวเองอะค่ะ จะต้องหวั่นไหวหรือว่าจะต้องแบบ ดึงความสนใจไปสู่สิ่งใดก็ตามที่มันจะทำให้คุณหลุดโฟกัสอะค่ะ คุณก็เลยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณนะคะ มุ่งมั่นที่จะทำสมาธิหรือว่าจดจ่อฝึกตัวเองให้จดจ่อกับบางสิ่งบางอย่างให้นานขึ้นนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะ เล่นโทรศัพท์เยอะเกินไปหน่อยนะคะ ถ่ายฟีดนู่นนี่นั่นมีแต่เรื่องดึงความสนใจคุณไปหมดเลยนะ มันทำให้ความสามารถในการโฟกัสงานของคุณนะคะ หรือว่าทำในสิ่งที่ควรจะทำเนี่ยมันลดลงนะ มีอาจจะนะคะ บางท่านอาจจะมีการที่ ทำงานเสร็จไม่ทัน deadline หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองชิลเกินไปแล้ว เราเริ่มรู้สึกว่าความชิลเนี่ยมันเป็นปัญหาชีวิตนะคะ ดังนั้นคุณก็เลยเริ่มโฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีสมาธิจดจ่อนะคะ อาจจะมีการทำ meditation นะคะ ฝึกจดจ่ออยู่กับลมหายใจนะคะ ฝึกสตินะคะ หรือบางท่านนะคะ ก็อาจจะมีการ เข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะ ฝึกกรรมฐานอะไรก็ ก็แล้วแต่ หรือว่าอาจจะเป็นการเข้าคอร์สของ ของการ ตื่นรู้ ในแบบที่คุณนะคะสนใจนะคะ จะเป็นลักษณะแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าข้อใหญ่ใจความก็คือโฟกัสที่ตัวเองนะคะ ฝึกให้มีสติที่ตัวเองแล้วก็จดจ่อนะคะ กับอะไรบางอย่างให้นานขึ้น ทำในสิ่งที่ต้องทำนะคะ พลังงานก็ดีดี คุณรู้ตัวเองได้ดีมากๆแล้วนะคะ ในช่วงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแล้วอะไรคือความเจ๋งของคุณนะคะ แค่การไปคุณเลือกมันก็เจ๋งแล้วนะ ความเจ๋งที่เฟยหมายถึงอะค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นพูดนะคะว่าคุณเจ๋ง แต่มันเป็นความรู้สึกของคุณนะคะว่าคุณชอบตัวเองแบบเนี้ย คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เจ๋งดีนะ เราก็คูลดีเหมือนกันนะคะ ถ้าเราชอบตัวเองแล้วเรื่องคนอื่นมองเราเรื่องคนอื่นชอบเรานี่ไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่สิบใบของเฟย์จะบอกอะไรบ้าง อะไรคือความเจ๋งของคุณ ความเจ๋งของคุณเหรอคะ คุณที่เลือกกองที่สอง คุณไม่ใช่คนงอแงนะ คุณไม่ใช่คนงอแงที่แบบว่า เอ่อ เจอปัญหาอุปสรรค แล้วคุณก็จะรู้สึกนอย รู้สึกแบบว่าหมดกำลังใจ รู้สึกไปต่อไม่ไหวอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไป คุณจะตัดสินคนที่มีพลังงานแบบนี้ว่าเป็นคนอ่อนแอไม่ใช่นะคะ แต่ว่าคุณนะคะโฟกัสที่ตัวเองว่า ไม่ว่าจะมีปัญหา มีเรื่องราวอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้น แล้วมันไม่ดีต่อใจนะคะ คุณนะคะสามารถที่จะ จัดการนะคะ ความรู้สึกของตัวเองได้นะ คือบางอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราอะค่ะ มันก็เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยนะคะ เราอาจจะ เอ่อ บังคับมันหรือว่าห้ามมันไม่ให้เกิดอะ เราทำไม่ได้ แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ สิ่งที่คุณทำก็คือคุณจัดการตัวเองที่จะรับมือกับมันนะคะ ไม่ให้ตัวเองอะค่ะ จะต้องโยจมอยู่กับความทุกข์ความเศร้านะคะ เอ่อ คุณนะคะ ได้เรียนรู้นะว่า เมื่อคุณนะคะ คุณทุกข์คุณเศร้าแล้วอะ คุณไม่มีความสุข แล้วมันก็มีผลกระทบกับการใช้ชีวิตของคุณ รวมถึง เอ่อ เกิดผลกระทบเชิงลบกับคนรอบข้างที่เขารักคุณด้วยนะ ดังนั้นแล้ว เฟย์บอกเลยนะคะ ความ ความผิดพลาดเดิมๆเนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณอีกเป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะ เพราะว่าคุณนะคะ เรียนรู้ที่จะไม่ทำผิดเหมือนเดิม ถ้าคุณเคยเผลอนะคะ รับคน เอ่อ ที่ toxic เข้ามาในชีวิต คุณก็จะไม่รับคน toxic เข้ามาในชีวิตอีกหลังจากที่คุณได้เรียนรู้แล้วว่า อืม คุณพลาดไปนะคะ ถ้าเกิดเป็นการงานแน่นอนคุณจะไม่ผิดซ้ำเรื่องเดิมนะคะ และที่สำคัญคือคุณนะคะ ความเจ๋งของคุณนะคะ อันนี้คือเจ๋งขั้นสุดอะ พอหลายๆคนใช่ไหมคะ เวลาเจอปัญหาอุปสรรคอะไรอย่างนี้แล้วอะ ถ้าผ่านมาได้นะ คือถึงผ่านมาได้แล้วอะ ก็ยังจะ ก็ยังจะจำมันแล้วเอามันมาพูดซ้ำๆๆๆเหมือนกับแบบว่า เอ่อ เอามาเอามาพูดเหมือนเอามาบ่น ชีวิตว่าโอ้ชีวิตที่ผ่านมานะมันแย่อย่างงู้นอย่างนี้นะ แต่คุณกองที่สองอะค่ะคุณคุณไม่พูดอะค่ะมันเกิดมาแล้วก็ก็ช่างมันก็เรียนรู้แล้วก็ลืมมันไปแล้วก็ไม่พูดถึงมันอีกเพราะว่าการพูดถึงมันนะคะมันคือ มันคือการทำให้คุณต้องคิดนะคะ ไปถึงเรื่องนั้นอีกซึ่งมันไม่มีประโยชน์กับชีวิตอะชีวิตคือข้างหน้านะคะเรามีวันพรุ่งนี้นะคะที่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำวันนี้อดีตก็เป็นบทเรียนไปนะคะดังนั้นแล้วไม่รู้จะพูดถึงมันทำไมเพราะว่ามันกลายเป็นบทเรียนแล้วค่ะมันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วมันมีแค่วันนี้ทำยังไงแล้วพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเท่านั้นเองคุณสู้นะคะคุณไปต่อนะคะเพื่ออะไรเพื่ออนาคตที่ดีของคุณนะคะเพื่อ คุณจะได้มีความมั่นคงในชีวิตนะคะสามารถดูแลคนที่คุณรักประสบความสำเร็จมีหน้าที่การงานมั่นคงนะคะมี ฐานะทางการงานการเงินดีสามารถที่จะดูแลคนที่คุณจะต้องดูแลได้นะ คุณมองถึงอนาคตมากกว่าแล้วคุณก็ไม่ได้มองถึงแค่ตัวเองคนเดียวด้วยอะค่ะคุณมองถึงอนาคตแต่คุณมองถึงอนาคตของคุณที่มีใครหลายๆคนที่คุณรักและต้องดูแลอยู่ในอนาคตของคุณในนั้นนะคะดังนั้นแล้วนะไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามอะค่ะที่ อืมคุณจะยัง คุณจะยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะคะแต่ว่าคุณก็พร้อมนะคะที่จะเจอกับความไม่แน่นอนของชีวิตในอนาคตคุณพร้อมนะคะที่จะเก็บ ประสบการณ์นะคะเก็บเรื่องราวในแต่ละวันแต่ละวันนะคะมาเป็นพื้นฐานมาเป็นจุดยืนมาเป็นหลักตั้งต้นของการใช้ชีวิตในวันนี้นะคะเพื่อมีวันแห่งอนาคตที่ดีสำหรับคุณและครอบครัวนะคะเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคุณไม่มีพลังงานของคนเห็นแก่ตัวเลยนะคะแล้วก็ไม่มีพลังงานของคนที่จมจ่อมอยู่กับความทุกข์อะค่ะมีแค่ตัวคุณเองแล้วก็วันนี้ที่สำคัญเพื่อเป็นอนาคตแล้วคุณก็ไม่ได้กังวลถึงอนาคตด้วยเพราะคุณพร้อมที่จะ take risk นะคะแล้วก็คิดว่าอนาคตมันก็เป็นความท้าทายนะคะที่ถ้าเกิดอะไรที่ไม่คาดฝันไม่คาดคิดมาคุณก็แค่เรียนรู้มันแล้วก็ก้าวเดินต่อไปไม่ผิดซ้ำเดิมนะคะ พลังงานของคุณนะคะนอกจากจะเจ๋งแล้วเนี่ยบอกเลยว่าคุณเท่มากนะคะ ใจคุณเนี่ยคือแบบ สุดๆอะค่ะ Chariot นะ คือคุณสู้สุดๆ ไม่ว่าจะมีแผลเวอะหวะแค่ไหนก็ตามในการสู้รบครั้งนี้คุณก็จะไม่ท้อถอยเป็นอันขาดนะคะ แบบเฟยไม่รู้จะพูดยังไง เฟยขอคารวะค่ะ คุณทั้งเจ๋ง ทั้งคูล ทั้งเท่ ทั้งแบบว่า อือหือ ที่สุดนะคะ บรรยายไม่ถูกเลย เจ๋งมากค่ะ สำหรับกองที่สามนะคะ อืม พลังงานของคุณนะคะ ในตอนนี้เหมือนคุณแบบอารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ดีแล้วก็ อืม คุณคิดว่าคุณรู้แล้วนะว่า อ่า เสียงเพลงนะคะ ช่วยเยียวยาชีวิตได้อะค่ะ อ่า ช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะ อืม อาจจะเผลอพลั้งหรือลืมไปนะคะ ว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ช่วย อ่า กำจัดความเครียดแล้วก็ช่วย healing จิตใจเราได้ดีก็คือดนตรีแล้วก็เสียงเพลงนะคะ คุณนะคะช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าอยากจะร้องเพลงนะคะ คุณอาจจะชอบร้องเพลงไม่ว่าคุณนะคะ จะเป็นคนที่เป็นแบบนักร้องเสียงเพี้ยนหรือว่านักร้องเสียงเพราะนะคะ แต่ว่าคุณก็รู้สึกว่าคุณรู้สึก คุณชอบร้องเพลง หรือไม่ก็ฮัมเพลง หรือไม่ก็เปิดเพลงแล้วก็คลอเบาๆไปนะคะ เสมือนว่าเราร้องเพลงถูกคีย์ <laughs> ก็เป็นได้นะคะ อ่า หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะจริงๆ แล้วก็ดนตรีหรือเสียงเพลงอะค่ะ เป็น อ่า สิ่งที่ช่วยเยียวยาจิตใจคุณนะคะ ก็รู้สึกว่าจะมีความสุขนะคะ เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีอิสระในชีวิตอะค่ะ ไม่ว่า อ่า ใครจะมองว่าคุณร้องเพลงอะไรยังไงก็ตามอะค่ะ แต่ว่าคุณน่ะก็รู้สึกว่าการร้องเพลงอะก็เป็นการฮีลใจคุณได้อย่างหนึ่ง เป็นการช่วยให้คุณมีความสุขได้เหมือนกัน ดังนั้นคุณก็จะไม่ค่อยที่จะ เอ่อ เอาอะไรมาใส่ใจนะคะ ถ้าเริ่มรู้สึกว่าเครียดเมื่อไหร่นะคะ ก็จะร้องเพลง หรือไม่เครียดก็จะร้องเพลง หรือไม่ก็จะเปิดเพลงฟังแล้วก็ฮัมไปด้วยนะคะ อ่า เป็นวิธีการที่ในตอนนี้คุณใช้ในการจัดการตัวเองบ่อยๆ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะ หรืออาจจะไม่ได้เจตนาจัดการอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นกิจวัตร มันเป็นแบบ มันเป็นกิจกรรมที่คุณชอบทำนะคะ แล้วคุณก็จะอารมณ์ดีนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่สำรับนี้นะคะจะบอก อะไรเฟย์เพิ่มเติมเกี่ยวกับความเจ๋งของคุณนะคะ ความเจ๋งของคุณในที่นี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าคนอื่นมองคุณว่าเจ๋งนะคะ แต่เป็นความรู้สึกที่คุณมองตัวเองว่า อุ๊ย เราก็เจ๋งเหมือนกันแฮะนะคะ เป็นพลังงานที่คุณชอบตัวเองอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดตัวเราอะค่ะ ชอบตัวเราเองแล้วอะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลเลยนะคะว่าคนอื่นจะชอบเราไหม คนอื่นจะมองเรายังไงนะคะ เพราะว่าเราอะรู้สึกว่า เฮ้ย เราเจ๋งอะนะคะ ดูกัน <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวเฟยจะเล่าให้ฟัง คือว่าตัวคุณนะคะ เป็นคนที่ เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความรู้ แล้วก็เป็นคนที่ชอบสอนคนอื่นด้วยนะ คุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ อ่า มีความรู้เฉพาะด้านอะไรก็ตามบางอย่างที่ลึกซึ้งอะค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณไม่ใช่ครูบาอาจารย์ แต่ว่าคุณอาจจะทำงานในหน้าที่ในตำแหน่งของคุณนะคะ มาค่อนข้างนาน แล้วคุณก็มีประสบการณ์มากๆนะคะ อืม ก็จะมีคนนะคะ เข้ามาปรึกษา เข้ามาขอความช่วยเหลือคุณนะคะ เรื่อยๆเลย แล้วคุณก็ช่วยเขานะคะ ด้วยความเต็มใจ ด้วยจิตใจที่มีเมตตาค่ะ คุณจริงใจกับคนรอบข้างมากๆเลยนะคะ แต่ ความเจ๋งมากกว่านั้นก็คือปกติแล้วอะค่ะ เวลาคนที่แบบมีจิตใจดีมีเมตตาสูงๆอะนะคะ ก็บางครั้งเวลาที่มีคนเขาคิดไม่ดีหรือแฝงตัวมาทำมาเป็น เอ่อ คนที่เดือดร้อนนะคะ มาขอความช่วยเหลือหรือว่าแกล้งมาทำดีด้วยอะค่ะ คุณนะคะ รู้ทันนะคะ คุณรู้ทันเขาแล้วก็ เอ่อ คุณสามารถที่จะทำให้เขาอะค่ะ รู้สึกว่า เดี๋ยวก่อน เธอเล่นผิดคนนะคะ อ่า เฟยไม่แน่ใจว่าวิธีจัดการของคุณนะคะ ที่คุณจัดการคนที่เขาแบบแอบแฝงตัวไม่จริงใจเข้ามาหาคุณเนี่ย คุณทำยังไงนะ แต่ว่าจากหน้าไพ่นะคะ คือแบบคุณเอาเขาอยู่หมัดอะ คุณแบบจัดการเขานิ่งๆเงียบๆเหมือนคุณ เหมือนคุณแบบว่า กรีดเขาอะค่ะ เบาๆ โดยที่เขาไม่ได้รู้สึกเจ็บเลย แต่พอมารู้ตัวอีกทีก็คือแบบคุณกรีดเขาเลือดซิบแล้วอะ เห็นไปถึงไหนตอนไหนเลยนะคะ ว่าข้างในจิตใจของเขาอะมีมีเรื่องไม่น่ารักนะคะ มีอะไรแอบแฝงซ่อนอยู่เยอะแยะมากมายอะค่ะ แล้วคุณก็เอ่อทำให้เขาอะสามารถที่จะออกจากชีวิตคุณไปได้ แล้วคุณก็รู้สึกว่า อืม คุณนะคะ ผ่านพ้น เรื่องที่ไม่ดี มาได้แบบว่า เออคุณชอบอะค่ะ สรุปก็คือคุณชอบตัวเองอะที่แบบว่า อา อยากจะมา ลองดีใช่ไหม สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือโดนคุณตลบหลังไปนะคะ ก็คือแบบเอ๋อไปเลยนะคะ หายไปเลย ตุยไปเลยแบบนี้ค่ะ <laughs> มีความสุขดีนะคะ เพราะว่าตัวคุณนะคะเหมือนกับว่า คุณผ่านประสบการณ์มาเยอะอะค่ะ ด้วยความที่เป็น Hierophant นะคะ เป็น Strength คุณ คุณฉลาด คุณฉลาดแล้วคุณก็รู้ทันคนมากๆเลยอะ แล้วแบบว่าถ้าใครคิดว่าจะมาทำให้คุณเนี่ย เอ่อ จะต้องแสดงความก้าวร้าวหรือว่าจะมาเอารัดเอาเปรียบคุณแล้วคุณก็เอ่อโดนรังแกได้ง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ รังแกแบบไหนก็ตามนะคะ ไม่ไม่ทำไม่ได้นะคะ แล้วเนี่ยค่ะ มันก็คือความเจ๋งของคุณนะคะ คุณ คุณยังไม่ศรัทธานะคะ คุณยังไม่เสื่อมศรัทธาในความจริงใจนะคะ คุณยังไม่เสื่อมศรัทธาในการมีความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ คุณก็ยังพร้อมนะคะ ที่จะช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก คุณยังมีใจนะคะ ที่อยากจะช่วยเหลือคนที่เขาประสบปัญหาชีวิต หรือว่าคนที่เขาเดือดร้อนนะคะ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือในด้านใดก็ตามนะ คุณยังมีจิตใจที่อ่อนโยน เป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็มั่นคงนะคะ เหมือนเดิมเลยนะ เอ่อ ไม่มี ไม่มีคนใจร้ายคนไหนนะคะ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนความเป็นตัวตนของคุณ ความเป็นผู้รู้ ความเป็นคนเก่งคนฉลาด แล้วก็เป็นคนใจดีมีเมตตาของคุณได้อะค่ะ อืม เฟยรู้สึกว่านะคะ คุณ เวลคัมด้วยซ้ำนะคะ อารมณ์ประมาณว่าแบบ เอ่อ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองดีก็เข้ามาอีกนะคะ thank you next อะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะ ดาน่าเข้ามาเลยนะคะ ถ้าอยากที่จะมาลองของจากคุณ อยากที่จะมารับฝีมือประชันฝีมือกับคุณนะคะ เข้ามาค่ะ คุณยินดีนะคะ แล้วเนี่ยค่ะ มันคือความเจ๋งมาก มันคือพลังงานของความเหนือ ความเจ๋ง ความแบบว่า นิ่งๆ แต่มี power แล้วก็มีเหลี่ยมซ่อนอยู่นะคะ มีคมมีหนามทะเลอะทะล่าเข้ามานะ ได้แผลกลับไปนะคะ แล้วเนี่ยค่ะ โอ้โห มันคูล มันเจ๋งมากๆค่ะ พลังงานแบบนี้ชอบมากเลยนะคะ โอเคค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ pick a card ของเราในวันนี้ค่ะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ